คู่แรกนะครับ นะครับตอนนี้
กลับมาพบกับ Tonkla Channel นะครับ วันนี้ เปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของ TKB ครับ
สำหรับลีกแกรนด์สปอร์ตนะครับ 1 เดือนจะแข่งกัน1 ครั้งนะครับเดือนละครั้งนะครับ
อาจารย์วันนี้ทำหน้าที่โดยพี่เอิร์ธนะฮะ อาจารย์เอิร์ธ TKB มาในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ สนาม Tonkla อะคาเดมี่ครับวันนี้ ต้นกล้า มาในชุดเสื้อสีเขียวนะฮะเจ้าบ้าน รุ่นนี้ 13 ถึง 15 ปีฮะ
เอายืมเพื่อนก่อน
ม.1 ถึงม.3
โอ้ไม่พร้อมเลย
อาวุธหนักนะฮะรุ่นนี้ TKB
เกินเอาถังน้ำมาให้ถังนึงมามีกระถังน้ำ
ในรายการอะไรเนี่ย ลีกแกนสปอร์ตว่าฮะ TKB ตัวนี้ลงมา รอแล้วฮะผู้มาเยือน 3-2 3-3 3-2 อะไรครับ สวัสดีครับ TKB มาจากสมุทรปราการครับอ้าว อาจารย์
เอามาถังหนึ่ง กระติกน้ำอ่ะ
เริ่มครับเขี่ยแล้ว นนท์เบอร์ 9ครับ ไปวัดเซ
เดินดิ
เปิมมาด้วยครับเปิม ยังเซตบอลครับไปที่ปีเตอร์ ออกซ้ายที่ไปครับ
อย่างงงเสียงนกหวีดนะเฮ้ยเล่นต่อไปนะ
เบอร์ 4 ไม่เข้าใจกันครับ
ฟังเสียงนกหวีดได้อย่างงง
ชุดเสื้อสีเขียวกางเกงดำนะต้นกล้าเจ้าบ้านผู้มาเยือนนี่ TKB เสื้อสีน้ำเงินนะครับ
ยับ
มาจากสมุทรปราการเช็ดเข้ามาครับ ฟิล์มเป็นผู้รักษาประตู ลูกเตะมุมของทาง TKB ฮะ วางยาวเข้าไป
นิวแบงหน้าดิ
แฮนด์บอลเหรอ
ข้างหน้าประตูเลย
เป็นจังหวะแฮนด์บอลของทางต้นกล้าครับ เสียฟรีคิกให้กับ TKB
หน่อยหน่อยโฉบเอาโฉบเอาโฉบเอา
ของกำแพง3ครับผู้รักษาประตู ด้วยขวาว่าจังหวะมาโอ้โห หล่อครับ TKB เซตใหม่
ง่ายๆ สนามมันสั้น
กาเบอร์22ครับ นนท์
ไอ้พวกมาใหม่นี่
ไปเติงแล้วครับ
รถจะคิวแดกกันไป
ต้นกล้าวางข้ามมาที่ปื้ม ปื้มเซตไปที่ จังหวะล็อกหลบ มาจังหวะนี้มีเสียง ปื้มเปิดมาฉลับออกข้างครับ
เอาบอลนี้เอาจะออกมานะ
ลูกทุ่มของต้นกล้าครับทุ่มมา
ทำเป็นเล่นนะ
เบอร์9ครับใส่ด้วยขวาโอ้โหมา
เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ
เช็ดคานออกครับมา
แต่ตั้งแต่
จังหวะยิงแรกๆของทางต้นกล้าครับ TKB เซตใหม่ครับที่กัปตันทีมแทงเข้ากลางมา ต้นกล้าครับกองกลาง
บีบนี่เพชร
ออกไปทางซ้ายครับ หูแตะหลบไปฮะจังหวะนี้
กลาง
เปิดแม่โอ้โห ชาร์จไม่โดนนะโอ้โห
ประกบคู่กันดิ
กองหน้าครับเบอร์ 22 tap in ไม่โดนครับทีบีวางยาวครับ
ขับเลย
นนแตะด้วยซ้ายมา สองเทียบ วางยาวครับผู้รักษาประตูถึงไหมโอ้โหมา
หน้าชื่ออะไรนะ เท่ง
ต้นกล้าครับ แตะล้อเส้นไปครับสไปด้วยขวาไม่เข้าครับ
ขับเลย
แม่3-4 ลูกครับต้นกล้า
ยืนพิงไม่ได้ดิ ตัวใหญ่ยืนพิงไม่ได้ดิ
ลูกไปค้างอยู่บนหลังคาตัวครับ TKB
เอามานี่ไม่ได้ไม่กว้าง
เซตสั้นๆที่ครับ กัปตันวางเลียด ติดทางต้นกล้าครับ ไปวัดเซ แม่ ไปคนละช่องครับ
ยืดออกมาดิ
ลูกเล่นจากเขตประตูของ TKB ครับรุ่นนี้ U13 ถึง U15 ฮะ รุ่นใหญ่สุด เซตใหม่ครับ TKB วางขึ้นไป ติดเบอร์2ครับต้นกล้า เบอร์4ออกซ้ายครับ เบอร์4เทียบโอ้โหด้วยขวาระยะไกลแม่กระเชาะ เป็นลูกเตะมุมของทางต้นกล้านะครับ
ดูคู่เองอ่ะดูคู่ไม่ต้องสนใจดูตัวเนี้ยของเองอ่ะเองดูตัวใกล้เองเนี่ย
เตะโดยปื้มนะ
ตัวไกลปล่อยมัน
ปื้มซัดเข้ามา ไปวัดเสด้วยขวามาติดบล็อกของ TKB ครับ
ไอ้เจ้าหนีมา ไอ้เจ้าหนีมาไอ้เจ้าหนีมา
ตุ่มเข้ามาครับทีวีตัดไม่ได้มาจับไม่ได้ครับจังหวะนี้ ลูกทุ่มของ ทางต้นกล้าครับ ทุ่มเข้ามาโอ้โหตัดได้ TKB ด้วยแม่ดึงจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้คืนมาเซตใหม่ แม่จังหวะนี้จ่าย เปิมเตะออกข้างก่อนครับ
นิวกล้ายิงเหมือนที่อยู่ที่อะคาเดมี่ดิ ยิงไปเลยนะ
ลูกทุ่มครับ TKB กัปตันทีมครับดีเข้ากลางออกข้างแหมปั๊มจังหวะนี้
หนามันสั้นต้องขึ้นให้ไว
อาจารย์ว่าต้นกล้าได้เล่นลูกครับ
เปลี่ยนตัวครับ เด้งมาเด้ง
อาจารย์เอิร์ธนะครับวันนี้มาเป่า TKB มีการขยับตัวผู้เล่นนะครับหนึ่งตำแหน่ง เปิมทุ่มเข้าไป นนท์ แม่จังหวะนี้ยัง TKB ติดเบอร์4ของต้นกล้าครับ TKB วางยาวออกมาครับติดต้นกล้าหวด ลูกทุ่มของ TKB ครับ เลาะเส้นขึ้นมาพัก เก็บไปได้ครับ TKB
ต่อบอล
เซตใหม่ครับ
ขึ้นดิ ต่อบอลมัน
กัปตันทีมครับ เข้ากลาง เซตบอลในแดนหลังครับ TKB
แผน
ลูกนี้
ง่ายๆต่อบอลเหมือนเล่น
ผู้สาตัวครับ
ไม่ได้ไปตัวบอล
วางไปตรงกลางครับ โอ้แทงจังหวะนี้ ว่า ต้นกล้าลุมแย่งไปครับ ปื้มไปที่9ต่อที่ปื้มดีครับ ปื้มตัดว่า ถูกทำฟาวครับต้นกล้า แม่ระยะ มันเป็นระยะหวังผลนะตรงนี้ โดยเบอร์4ของต้นกล้าครับ กำแพง3คนนะทาง TKB ด้วยขวาโอ้โหแม่มันบิด
หน้าหนีไป
ออกหลังครับ แม่เบอร์4
ข้างทางออกดิ ถ่ายออกมาแล้วไม่
ยิงลำบากครับ
กว้างนี่เหรอ
สนามมันเล็ก ระยะเคิร์ฟมันไม่มีครับ โอ้โหแม่จะดึงจังหวะนี้หลุดเท้าครับ TKB มา ไปที่แบ็กซ้ายครับ เข้ามาใน ออกปีกขวาครับปื้มมาติด TKB เตะทิ้งมาครับ
ไอ้เติบอย่าไปนี้หน่อย
อ่า ลูกเตะมุมของทางต้นกล้าครับโดยปื้มเบอร์13ยัดเข้ามา ติด TKB ครับ ออกข้าง ขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับ TKB เบอร์4ครับออกไปที่แหมยังทันครับ เป็นลูกออกหลังครับ TKB ได้เล่นลูก มาที่กัปตันทีครับ TKB โอ้โหแม่จังหวะนี้เกือบโอ้โห จ่ายบอล หน้าตัวโดน แทงเข้ามาหลุดไปแล้วครับ ดูโอ้โหแบบ โอ้โดนเสาหรือโดนตรงไหนนะ โอ้โหสนั่นแล้ว ออกไปทางแบ็กซ้ายครับ โอ้โหจังหวะนี้ใส่เปล่าโอ้โหไม่ยอมใส่มา ฟาวครับมา
เฮ้ยยังไม่นำนะ
ฟาว มาเจอ เข้าไปสอง ดาบฮะล่วง จังหวะ ของทาง TKB ครับ โดยกัปตันทีม
ไปซ้ายหน่อย
ว่า ด้วยเท้าขวาโอ้โหเสาเข้าฮะโอ้เรียบร้อย1-0ครับ TKB โดยกัปตันทีมฮะเบอร์14 44 14 44ฮะมา1-0ครับ TKB นำไปแล้ว ปื้มตบเข้ามาที่9 TKB ตัดไม่ได้ครับ TKB ตัดแหมเปิดไม่ผ่าน ต้นกล้าแตะหนีด้วยขวามาติดเซฟหน่อยฮะ
มาไม่ได้
สักพักมาดูฟอร์มปอหน่อย
ตอนตรงนี้เห็นไหม
ตรงไหนเพิ่งมาไม่เห็น เพิ่งมา เปิดมาติด TKB ครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งของต้นกล้า
มาแข่งไหม
เปิดมาติดหัว TKB ครับ
ทำไม ทำไมมันมาแข่ง
เขาจะเรียกไปแข่ง
ยิงคนอื่นก็ได้ เอาป่ะ
ใครให้เล่นโอ้โห มาวันนี้ TKB
ฮะ อะไรไม่รู้ว่า
ต้นกล้าพยายามจะเอาประตูคืนครับติด TKB สวนครับจังหวะนี้ TKB เปิดติดหน่อยครับด้วยคู่มา
ผมยิงไปได้ลูกหนึ่ง
เกือบ
ก็12 ปี
จะเป็นสกอร์ที่2ครับจังหวะสวนของ TKB นี่ขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับ TKB ต้นกล้าไม่ขยับเลยฮะ ลูกเตะมุม TKB เปิดมาเข้ามือผู้สาตูฟิล์มเซตไปที่แบ็กซ้ายบัสเซครับ ออกมาที่ชิ เบอร์4พีคจังหวะนี้ทีเคหูยไปเข้าเบอร์
พี่ช้าง เขาชื่อพี่ช้าง
ปื้มมาไงครับปื้ม
ต้นกล้าเบอร์สี่เขาชื่อพี่ช้าง
อ๋อชื่อช้างใช่ไหมฮะ
ใช่มันซ้อมต้นกล้านานมากเลย
เหรอ
ตั้งแต่เขาบอกอะไร หรือ
มาที่ชิ24แหมจังหวะนี้เทวี ยังอยู่ตรงกลางครับ หวดยาวขึ้นมาเข้าซองสาประตู มาที่ปื้มครับ เลาะเส้นขึ้นมาเบอร์4คุณช้างแม่ตบไม่ผ่านครับติด TKB
เขาติดทีม ทีมอะไรไม่รู้อะไรละแต่เขาเล่นลีก
โอ้จังหวะนี้สกัดครับ
เล่นลีกโหดมากเลยเล่นลีกหนองบัว
ปีเตอร์มงดุนไปเบอร์24
รู้จักลีกหนองบัวไหม
ฮะ
ลีกหนองบัว
ไม่รู้
โอ้เขาบอกว่าเป็นลีก
โอ้โหแม่จังหวะนี้โอ้โหขยโยกด้วยขวาแม่ติดเซฟของ
ที่เก่ง เขาอยู่ลีก
ฟิล์มบอกงาน
ไม่ เอาละ วัดหน่อยปะล่ะ วัดหน่อยปะล่ะ
วัดไหนวัดตาซุงเหรอ
วัดหน้าเลย
วัด วัด ลูกเตะมุมของทีบีครับโดยกัปตันทีม
แล้วมา อาทิตย์หน้ามาไหม
วางข้ามมาโอ้โห
พอยต้าอาทิตย์หน้ามาไหม
เตะหู
มาแข่งเลยอ่ะ
ที่หน้าเหรอ
ใช่เป็นบอลสิงห์บอลใหญ่บอลสิงห์
โอ้ยก้าวว่า ก้าวยังปื้มมาไงแม่โอ้
ไอ้ต้าบอลสิงห์อ่ะวันที่ 29
ปีนนิ้วก้อยออกหลังเลยครับฮะ
บอลสิงห์วันที่29อ่ะแข่งสปอร์ตพาราไดซ์อ่ะ
ผมสิง ลุงเนี่ยภาคบอลอยู่ ส่วนคุย
ใช่ มาดูใช่
ผู้สาตูเทบีครับ หักออกมาทางซ้ายที่กัปตันทีม
ไอ
เซตข้ามฝั่งไปทางแบ็คขวาครับ
ได้ปะล่ะ
เข้ากลาง
ไอกัน
ทีบีเริ่มเซตบอลจากแดนหลังครับ อุสาตูหวดยาวจังหวะนี้ว้าโอ้โห
ฮะ
ว้า มุมนี้มันย้อนแสงโดนอะไรครับ โดนเหยียบด้วย จังหวะเข้าปะทะครับ ลูกไม่ได้เจตนาครับ เราไม่ใส่สตั๊ดล่ะ
ยังไม่ได้
ยังเหรอ
แข่งไปแล้วแต่แพ้พอยบอสอะหน้าประตูจ่อยิงไม่ได้
<laughs>
ตัวนี้ด้วย
อย่าโทษเพื่อนครับมันออกสื่อครับ
แข่งกับทีมอันนั้นอะแข่งสองทีมเลย
เหรอครับ
ทีมมา มหาวิทยาลัย
แพ้เท่าไหร่
บางอะไรวะ
แพ้เท่าไหร่
3-2
โอ้ยเกือบแล้วนะ
10 ปีชนะขาดเพราะว่าเขาไม่มีตัว
เอา
มหาวิทยาลัย เกษมบัณฑิตเกษมบัณฑิต
เลยครับ
รู้จักไหมเกษมบัณฑิตวลิตา
ปื้มหุยเปิดจังหวะนี้ทัดบอลออกข้างครับ
รู้จักไหมเกษมบัณฑิตอ่ะ
เดี๋ยวรู้
นั่นแหละ ชนะ
TKB ตัดไปได้ครับ TKB เบอร์4ครับเอาที่ไปเบอร์เซ ตบเข้ามา9เปิดทิ้งมา
อยากมาทำต้นทาง
อุ้ยวางยาวครับติด9ชี้แม่
ไม่เคยว่างเลยต้นกล้า
ทำงานครับ
ไม่เคยหยุดวันเสาร์อาทิตย์เลย
เสาร์อาทิตย์
นะครับถ้าปิดเทอมใหญ่อะ
เนี่ยทำงานเนี่ยเข้ากะดึก ต้องอดหลับอดนอนมาเนี่ย
เหรอ
เข้ากะดึกเข้ากะดึกเช้าเลยว่าง
อันนี้อุตส่าห์ดูต้นกล้าแข่งเลยเหรอ ใช่ไหม
โอ้โหขึ้นจังหวะนี้ครับหลุดมาถึงด้วยขวามายัง เบอร์10ครับมา
แต่พอดีนะบอกเลยที่ไปอ่ะ
โอ้โห มา เกือบอีกแล้วครับ ยังมีโอ้โหมา เรียกฟาวครับเบอร์10
ไปหัวร้อนแล้วเนี่ยถ้าเขาขึ้นมาเงี้ยที่จริงเราต้องเก็บ
ครึ่งกี่
ไป
ลูกฟรีคิกของต้นกล้าครับแม่ปั่นเข้ามาติดหัวทาง TKB
แล้ว พ่อติตารู้ไหมว่ากินนอน
หนุน นะรู้
พวกผมกินนอนที่นี่รู้จักรู้ไหม ฮะ
รู้ครับ
ดูไลน์เหรอ
TKB ยังโอ้โหด้วยขวามาฉลับ
ทำไมไม่ให้กีตาร์มานอนด้วย
กีตาร์ต้องไอ้นี่
ไม่ขี้เกียจฮะ
ตาขี้เกียจ
เหรอ เกียจเหรอ
ลูกเตะมุมของ TKB ครับ ปั่นเข้ามาปื้มเอาหลังพักบอลมา TKB หวดเข้าไปมาเข้าข้างครับ เป็นลูกฉลับ
ฮะ โอ้ที่จริงอะที่จริงมันแพงกว่า4,000อีกเป็นหมื่นเลยละเราเพชรจ้าละ
ก็มันต้อง
หวางว่า TKB มง <laughs> ขึ้นสุดตัวครับ
ก็อาบน้ำนู่นในหลัง
เบอร์อะไรเอ่ย
มันมีหลังอยู่มันมีห้องน้ำ
ขวิดจังหวะเล่นไว้ครับต้นกล้า
ผมต้องฝึกหนักๆไปแข่งวัน
โอ้โหลูกนี้โอ้โห ว่าคานช่วยไม่ได้ครับ
ไอ้ต้าถ้ารุ่นผมอยู่แถวสนามแรก
โอ้ ต้นกล้าต้องประคอง 1-0 ออกจาก ครึ่งแรกให้ได้ก่อนครับเดี๋ยวไปแก้เกมตรงข้างหลัง อย่าให้ไหลไปถึง2ครับวางโด่งเข้ามา
ไอ้เบิ้ลเล่นโคตรโหด ไอ้เบิ้ลอ่ะ
จังหวะโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ เบอร์57
ไปว่าไปด้วยกันป่ะ
ไปไหน
โอ้อะไร
ฮะ
ไปนู่นแล้ว
โอ้โหจังหวะนี้ TKB อีกแล้วครับ TKB บังอยู่ที่ริมเส้นแล้วพลิกได้มา
ยังไง คุณ
เป็นลูก
จะพูดกิน
เตะจากเขตประตูขึ้นมาครับ แม่มันย้อนแสงมองไม่เห็น
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ตรงนี้นะ นั่งในร่มนะ
หนึ่งแผงดิ
เดี๋ยวแบตหมดไป เมื่อกี้กล้องพอน็อกไป ลูกทุ่มของทีบีครับทุ่มเข้ามา แทงจังหวะนี้แม่ติดนิดนึงครับ ลูกทุ่มของ TKB ครับตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่1-0อยู่นะฮะ ใช่ไหม 1-0 นะ 1-0 อยู่นะ อ๋อ ลืม <laughs> เข้ามาลืม ลูกเตะมุมของ TKB เลียดเข้ามาครับด้วยขวามาติดบล็อก มาไม่ทันแล้วจบครึ่งแรกก่อน TKB ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0 เดี๋ยวพักสักครู่ครับ